ครับอันนี้มากินกาแฟ ผมไม่เคยมาจริงแก้วเล็กๆครับกาแฟดำแบบเข้มนะครับ อ่าครับอยู่ที่นี่ดูข้างหลังเลย นี่มีปลาด้วยครับปลาสวยงามครับ นี่มีอ่างเก็บน้ำนะครับ อันนี้อ่างเก็บน้ำอ่างห้วยยาง อ่า ชื่อว่าลานยางโคราช Y A N G แล้วก็โคราช K O R A T นะครับ ก็ ก็สวยดีบรรยากาศเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อืมเป็นอะไรชื่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้าน อ่าเย็นมีบาร์เบียร์นะครับ มียิงนกตกปลานะครับ มีไฟกลางคืน ครับเมื่อคืนก็มานอนแถวๆนี้นะครับ <laughs> ครับ นี่ มีสองชั้นข้างบนมีที่ ถ่ายรูปด้วยครับ ร้านสวยงามครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ แล้วพอใจครับถ่ายรูปได้ดีครับ ขอบคุณนะครับ ร่มรื่นนะครับ นี่สวยไหมครับ สวยมาก ครับ ที่จอดรถนะครับ นี่มีพูลวิลล่าพักตรงนี้ครับพูลวิลล่า สีฟ้าๆครับแถวๆนั้นใกล้ๆกัน สวยครับสวยสวยสวย โอเคครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ก็ป้ายครับยางโคราช ยางคาเฟ่ครับเช็คอินว่ายางโคราชนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วางมาเที่ยวชมนะครับ ข้างล่างเป็น เยลโลบาร์ ก <laughs> ลางคืนอ่าช่วงนี้มีตั้งใจครับ